กำลังมาครับขบวนรถไฟฟ้า BTS สายสีลม กำลังเข้าออกในชานชาลาที่ 3 สถานี
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่
สะพานตากสินครับ ก็บรรยากาศดีช่วงเช้า
Attention please. The next train is for บาง
วันศุกร์วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ
Passengers please queue up in the purple zone.
ก็ผมไทยรถไฟฟ้า BTS ตามรถติดทุกวันบ่อยมากครับ ก็ หลายคลิปครับ ก็ผมไทยรถไฟฟ้า BTS
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบาง
มาบ่อยครับ EMU-A1 หมายเลข 1144 ครับ
This train is for บางหว้า
ก็ขบวนนี้ไปทาง บางหว้าครับ ก็ขบวนนี้ไปทางบางหว้าครับ ก็ วันนี้ผมหยุดวันหนึ่งครับ แกบอกผมแล้วครับ ก็วันก่อนวันอังคารหยุด ก็วันหยุดก็วันนี้หยุดครับ หยุด3 วันครับ ก็นานน้อยครับ กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็สถานีต่อไปสถานีธนบุรีครับ ต่อเชื่อม รถไฟฟ้าสายสีทองได้ครับ ก็สถานีต่อไปครับ ก็ต่อทุกสถานีครับ แต่เชื่อม อื่นๆครับ
ที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium.
EMU-B3
Passengers please queue up in the green zone.
1994 ครับ ก็คงไม่ได้ไปทางสนามกีฬาแห่งชาติครับ โอ้ไปโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ไป นมเปรี้ยวครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ผมหยุดวันหนึ่งครับ ตอนนี้นานน้อยครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ดูนานๆดูครับ ก็เกินเพื่อนผมโทรมาครับ ที่ว่า ผมไปไหนมาบอกว่าไป ส่งของมาครับ ก็ส่งกับเฮีย พ่อแก่ พ่อครับ เฮียพ่อแก่ของพ่อครับ ไปแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบให้
กำลังตีโค้งครับ
ปิดสัญญาณเตือนประตูกรุณาหยุดเมื่อรอรถขบวนต่อไป และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please.
Play your precious time. Please stand back and wait for the next train.
ก็รีวิวถ่ายทุก วันบ่อยครับ
Do not climb or play on the platform.
รถไฟฟ้า BTS ครับ
Thank you. บริเวณพื้นที่สีม่วง
EMU
Attention please. The next train is for Bang Wa.
B3
Passengers please queue up in the purple zone.
1881 ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
ก็แล้ว ก็วันนี้ผมถ่ายทั่วไปครับ ก็หยุดวันหนึ่งครับไม่ได้นาน ถ่ายตอนเช้าและเที่ยงครับ กำลังตีกลมครับโอ้ไฟแลบครับ ก็ใกล้ อันนี้6 โมงเช้าแล้วครับ แต่ฟ้ามืดอยู่ครับ
Attention please. The next train is for National Stadium.
EMU B2
Passengers please queue up in the green zone.
1940ครับ โอ้ไปเลยเก่าไอ้ไม่เติมครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
เอาแล้ว กำลังตีโคครับ
ทราบรถไฟฟ้า BTS ขอความร่วมมือ
จะมีชานชาลาเดียวครับ ไม่ใช่ชานชาลาที่หนึ่งที่สองครับ นี่เป็นในชานชาลาที่สาม
การตรวจสอบ การใช้บัตรโดยสารสำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือบัตรผู้สูงอายุให้รอ
สวัสดีครับผู้โดยสาร BTS มาอัปเดตข่าวจากสำนักข่าว
กรณีตรวจพบว่าท่านใช้บัตรผิดประเภทเจ้าหน้าที่จะเรียกบัตรโดยสารให้คืนเที่ยวเดิม ขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีม่วง
M U A1
Attention please. The next train is for Bang Wa. Passengers please queue up in the purple zone.
โอ้ไม่มีไป มีว่า หมายเลข 1136ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถขบวนถัดไปจะให้บริการถึงสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
โอ้ป้ายโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
EMU A1 หมายเลข 1136ครับ
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
EMU-B3
ผู้โดยสารโปรดทราบ
1998ครับ
ทราบปัจจุบันเป็นวัตถุต้องสงสัยโปรดแจ้งพนักงานทันทีและขออำนวยความสะดวกในการขอตรวจสัมภาระขอบคุณค่ะ Attention,
ก็
please report any suspicious behavior.
ผู้โดยสาร เยอะเท่าไหร่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
ปิดประตูเรียบร้อยครับแต่ผู้โดยสารขึ้นลง แต่ ตอนเที่ยงและตอนเย็นครับและหัวค่ำด้วยครับก็หน้าผู้โดยสารเยอะครับ กำลังตีโค้งครับ
พร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please.
EMU-B1
The next train is for National Stadium.
B1 B2 ครับ
Passengers please queue up in the green zone.
B2 หมายเลข 1947ครับ
고순도 아졸렌 리포좀으로 혈액
แต่ทะลุรุ่นนั้น มีทั้งหมด2รุ่นครับ V1 กับ V2 ครับ โอ้นี่ป้ายโฆษณาใหม่
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ว่า
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ลงขึ้นเหรอ โอ้นี่ในการเรียนครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
คุณเป็นเจ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้าระดับพรีเมียมจาก LG ได้ง่ายๆ ใกล้มากต้องขอบคุณการดูแลจากผู้เชี่ยวชาญของการบินแห่งชาติและเวลาสัญญา Subscribe ได้ที่นี้
ก็ใกล้เริ่มแจ้งครับ กำลังตีโค้งครับโอ้รถสะพาน
สีม่วง
E
Attention please.
M
The next train is for Bang Wa.
U A1
Passengers please queue up in the purple zone.
I hope for Rail from Red Thank you.
1150ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
กำลังเขาเรียกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ไปพร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สี
EMU-A1
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1121ครับ เปิดไฟโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
แต่ติดเรา
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ให้เช่าติดไฟโฆษณา รถไฟฟ้า BTS ครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ตู้ปิดเรียบร้อยครับแต่ผู้โดยสารขึ้นลงเรียบร้อย กำลังตีโค้งครับ
Attention please. The next train is for Bang Wa.
EMU-B2
Passengers please queue up in the purple zone.
หรือไปสนาม 1852ครับพี่ไปโฆษณาใหม่ครับ หรือจุตีครับ พี่น่ากินน่า
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
อันนี้ผมเคยกินแล้วครับ ซูชิน่ากินน่า
Attention please.
ก็นี่ข้างในมีไฟโฆษณาเหมือนกันครับ วิน่ากินน่าก็ ติดไปโฆษณาใหม่ครับ นี่ผมไม่เคยกินแล้วซูชิอ่ะ ก็ เบอร์สีแดงครับ เริ่มต้น กำละ11 บาทครับ ไปแล้ว เดี๋ยวขอ แค่นั้นก่อนครับ ก็ดูช่องผมได้เลยครับ กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำท่าพระยาครับ ก็เคยดูช่องผมเปิดช่องผมเลยครับ ติดตามด้วยช่องผมครับ